Mucus นั้นสำคัญชะไหน ตอน Mucus มาจากไหน จากที่กล่าวมาใน อี พี ที่แล้ว เราทราบว่าเสมหะก็คือ Mucus ซึ่งมาจากจมูกและมาจากปอดได้ อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับ ว่า Mucus ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และมีที่มาอย่างไร ก่อนอื่นมาดูแหล่งกำเนิดของ Mucus ที่เป็นเสมหะหรือน้ำมูกกันก่อนนะครับ Mucus ประกอบไปด้วยน้ำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มิวซินที่เป็นสารในเมือก สามเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือคือไขมัน โปรตีน และเกลือแร่เพียง สองเปอร์เซ็นต์ สิ่งต่างๆที่กล่าวมาล้วนเป็นองค์ประกอบของ Mucus ทั้งสิ้น แต่หากองค์ประกอบเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะต่างๆ ก็จะทำให้ Mucus มีความเหนียวหนืดขึ้นมาได้ สำหรับตัวผมเอง น้อง Mucus พบได้ตั้งแต่หลอดลมส่วนต้นจนหลอดลมส่วนปลาย เห็นไหมครับว่า Mucus กระจายไปทั่วปอดของพวกคุณเลย ภาพเปรียบเทียบระหว่างคนที่เป็นโรคกับคนที่ไม่เป็นโรคต่างกันยังไง ตัวผมเองจะมีความหนาตัวขึ้นในคนที่เป็นโรคเมื่อเทียบกับคนที่ไม่เป็นโรค คนที่เป็นโรคมีปัจจัยหรือความผิดปกติที่ทำให้เกิดปัญหาในทางเดินหายใจมากมาย ดังนี้ หนึ่ง ทำให้ผมมีการหนืดตัวมากขึ้น สอง ทำให้ผมถูกกำจัดออกจากหลอดลมโดยเซลล์ขนหรือซิเลียได้น้อยลง สาม ทำให้การไอไม่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดผลต่างๆตามมา เช่น การอักเสบในหลอดลม การติดเชื้อในหลอดลม หลอดลมอุดกั้น การทำลายของเนื้อปอด อะไรที่ทำให้ Mucus ผลิตออกมาเยอะ นั่นก็คือการอักเสบและระคายเคืองของเยื่อบุทางเดินหายใจ จะทำให้มีเมือกหรือ Mucus ผลิตมากขึ้น ส่งผลให้เกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจ และหายใจลำบาก เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อทางเดินหายใจได้บ่อยขึ้น ดังวงจร Vicious Cycle เมื่อไรก็ตามที่ Mucus มีการอุดกั้น ก็ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อ และยังทำให้เป็นสาเหตุของโรคต่างๆมากมาย เช่น โรคหลอดลมโป่งพองเรื้อรัง ซึ่งก็จะเป็นวงจรที่ทำให้เกิดการอุดกั้นจาก Mucus ไปเรื่อยๆ การที่ Mucus หรือเสมหะในทางเดินหายใจ มีปริมาณหรือความเหนียวหนืดมากกว่าปกติ ภาวะเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณ การไอที่มี Mucus เป็นกลไกการตอบสนองต่อร่างกาย เมื่อมีโรคหรือความผิดปกติต่างๆ ควรรีบปรึกษาแพทย์กันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากน้อง Mucus ครับ